สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์ Infinix นะครับ วันนี้อยู่กับ Infinix Hot สี่สิบ Pro นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขอบคุณ Infinix ประเทศไทยมากๆนะครับ ที่ส่งกล่อง Exclusive มาให้กับผมนะครับ โอ้โหเดี๋ยวบอกว่ากล่องใหญ่มากนะ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาแกะกล่องพรีวิวชมตัวเครื่องกันนะครับมาดูซิว่าอุปกรณ์ภายในกล่องรูปร่างหน้าตาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลย ซึ่งพอเปิดกล่องใหญ่ออกมานะครับ เราก็จะเจอกับกล่องเล็กๆ สีดำตรงนี้นะครับ ที่ผมเห็นอันดับแรกเลยก็คือเข็มจิ้มซิมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าภายในกล่องนี้มันจะมีอะไรกันบ้าง สำหรับแผ่นแรกเนี่ยเขาก็จะแจ้งเรื่องราวของตัว Infinix Hot สี่สิบ Series นะครับ แล้วก็แจ้งในเรื่องของสเปคมาแบบคร่าวๆนะ ส่วนชิ้นที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็น gift code นะครับ เป็นของเกม Free Fire นะครับ และชิ้นที่สามเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์นะครับ มีหลายลวดลายมากๆเลย แต่ละลายก็ต้องบอกว่าดูสวยแล้วก็ดูเท่มากๆ ซึ่งผมเนี่ยขอแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าของแถมที่ผมได้มาเนี่ยจะไม่เหมือนกันกับคนที่สั่งซื้อเครื่องจริงในวันขายนะ คนที่สั่งซื้อเครื่องจริงเนี่ยจะได้รับของแถมที่ดีกว่าผมอย่างแน่นอนนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือลำโพงบลูทูธนะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็คือแก้วน้ำ อ้าวเรามาดูกันที่ภายในกล่องใหญ่กันบ้างนะครับ ภายในกล่องใหญ่เนี่ยเขาจะแถมพัดลมนะครับที่เอาไว้ใช้งานกับตัวมือถือนั่นเองนะครับ ก็คือเวลาเล่นเกมเนี่ยเราสามารถที่จะใช้พัดลมระบายอากาศช่วยระบายในเรื่องของความร้อนได้นะครับ นี่เลยรูปร่างหน้าตาของพัดลมจะประมาณนี้ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนีบกับมือถือนะครับ แล้วมันก็จะมีตัวสาย ยู เอส บี ด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิด นี่นะครับ ภายในกล่องเล็กตัวนี้ก็จะแถมตัวพัดลมนะครับ แล้วก็สาย ยู เอส บี มาให้นั่นเองครับ มาดูกันที่กล่องเล็กกันหน่อยนะครับ กล่องเล็กให้อะไรมา อ๋อ กล่องเล็กนี่จะเป็นสายคล้องคอนะครับ คือสายของเขาเนี่ยก็จะมีสกรีนคำว่า Infinix และ Free Fire นั่นเองนะครับ Boya Now เนาะ ก็ถือว่าสวยเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะ โอเคครับทุกคน และนี่ก็คือกล่องของ Infinix Hot สี่สิบ Pro นะครับ กล่องนี้ต้องบอกว่าดูเท่ดูสวยเลยนะทุกคนเห็นไหม อ้าวเรามาดูกันที่สเปคกันหน่อยนะครับ บนกล่องเนี่ยแจ้งว่าอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของรอมกับแรมนั่นเองนะครับ รอมเนี่ยให้มาที่ สอง ร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ในส่วนของแรมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สิบหก กิกนะ ก็คือแรมจริงเนี่ยแปด กิกนะครับ แรมเสริมอีก แปด กิกนะ เราก็มีฟังก์ชัน Magic Ring นะครับ ก็คือการแจ้งเตือนบนหน้าจอนั่นเองนะครับ ก็คล้ายๆกับพวกมินิแคปซูลอะไรประมาณนั้นแหละ ก็เอาไว้แจ้งเตือนในเรื่องของการชาร์จแบตนะครับ แจ้งแบตเตอรี่ว่าเหลือเท่าไหร่ หรือว่าแบตเตอรี่เต็มแล้วมันก็แจ้งเตือนได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถใช้ในการปลดล็อกใบหน้าอะไรแบบนี้เนาะ ในส่วนของชิปเซ็ตนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Xboost Gaming Engine นั่นเอง มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบเสียงเนี่ยมาพร้อมกับ Hi-Res อีกต่างหากนะ เอาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูหน่อยนะครับ ด้านในเป็นอะไร ด้านในเนี่ยจะไม่มีลวดลายอะไรทั้งสิ้นนะ เออกล่องจริงๆก็เป็นกล่องแบบนี้แหละทุกคน คือไอ้กล่อง Free Fire เนี่ยเขามาสวมทับอีกทีหนึ่งนะครับ เปิดกล่องออกมาดูซิ นี่เลยนะครับ Infinix Hot สี่สิบ Pro โอ้โห ตัวเครื่องแบบยังสวยนะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เรามาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันหน่อยนะฮะ อันนี้จะเป็นเข็มจิ้มซิมนะทุกคนนี่นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานพวกบัตรรับประกันสินค้าอะไรประมาณนี้แหละนะ ต่อมาจะเป็นเคสนะครับ นี่เลย เฮ้ย เคสรอบนี้ให้มาดีมาก เคสสวยเลยนะครับ เคสจะเป็นเคส ที พี ยู สีดำนะครับ มีลวดลายกราฟิกของเกม Free Fire ด้วย ทุกคนเห็นไหมนี่นะครับ จะมีตัวหนังสือ Infinix และ Free Fire นะครับ Booyah Now คือเคสเนี่ยมันก็มีแบบว่าลูกเล่นหน่อยนะครับ ก็คือว่ามันจะมีความมันวาวสะท้อนแสงได้ประมาณนี้เนาะ เคสเนี่ยถือว่าสวยเลยนะ ขนาดก็ไม่หนานะครับ ไม่หนาไม่บาง เดี๋ยวมาลองใส่เคสดูหน่อย ใส่แล้วรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง ใส่ถูกด้านไหมเนี่ย โอเคถูกอยู่นะ นี่เลยครับ เวลาที่เราใส่เคสแล้ว โอ้โห ต้องบอกว่าดูเท่เลยนะ บริเวณโมดูลกล้องนะครับ มันจะคลุมไปหมดทุกอย่างนะทุกคน เราก็จะเว้นไว้สามวงกลมนะครับ บริเวณเลนส์กล้องนั่นเอง ในส่วนของลำโพงเนี่ยเขาก็เว้นเอาไว้ให้นะ แล้วก็พอร์ตด้านล่างเนี่ยเขาก็เจาะตามรูเลยครับ นี่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้ ตัวสแกนลายนิ้วมือเนี่ยเขาเว้นเอาไว้นะครับ เวลาที่ใช้งานสแกนลายนิ้วมือแบบนี้เนาะ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงโอเค ประมาณนี้ครับ ชิ้นต่อมาจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ ซึ่งขาปลั๊กเนี่ยจะเป็นขากลมนะ อะแดปเตอร์ก็ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ การจ่ายไฟเนี่ยรุ่นนี้จ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ ส่วนสาย ยู เอส บี นะครับ พอร์ตของเขาเนี่ยเป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C ครับ และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ Infinix Hot สี่สิบ Pro นะครับทุกคน สีที่ผมได้มาจะเป็นสีทองนะครับ ผิวของตัวเครื่องด้านหลังเนี่ยจะเป็นงานด้านนะ แล้วก็ค่อนข้างลื่นมือมากนะครับ เวลาจับก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยนะทุกคน นี่นะครับ แล้วก็ถ้าเราสังเกตดีๆนะ บริเวณฝาหลังของเขาเนี่ยจะมีลวดลายกราฟิกที่คล้ายๆกับเส้นฝนดาวตกอะทุกคน นี่นะฮะ จะเป็นรอยขีดๆแบบเนี้ย ทั่วฝาหลังไปหมดเลย อ่ะมาดูกันที่โมดูลกล้องกันหน่อยนะครับ โมดูลกล้องเนี่ยจะมีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะครับ ฐานของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะสีใสนะทุกคน แล้วก็มีสกรีนคำว่า หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ Triple Camera ด้านในโมดูลกล้องเนี่ยก็จะมีวงกลมโผล่ขึ้นมา สาม วงนะครับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยนะครับทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า ตามมาด้วยไมค์สนทนา ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ด้านบนของตัวเครื่องมีลำโพงตัวที่สองนะครับ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ถาดใส่ซิมของเขาเนี่ยสามารถใส่ได้แบบสามสล็อตเลยครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับทุกคน การดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยจะเป็นกล้องเจาะรูตรงกลางนะครับ หรือว่า dot display นั่นเองนะครับ ขอบของหน้าจอเนี่ยอาจจะหนาสักเล็กน้อยนะ บริเวณขอบด้านข้างกับขอบด้านบนนะครับ สีสันของหน้าจอเนี่ยผมว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างสว่างสดใสดีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็จะมี Magic Ring นะครับที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อกด้วยใบหน้า หรือว่าจะเป็นการแจ้งเตือนจำนวนแบตเตอรี่อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูก็แล้วกันนะ นี่ไงครับ จะมีแถบ Magic Ring อยู่ด้านบนนะครับ ส่วนในเรื่องของการสแกนนิ้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำได้อย่างรวดเร็วเลยนะทุกคน เห็นไหม เรามาดูกันที่ชนิดของหน้าจอกันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ขนาดของหน้าจอเนี่ยต้องบอกว่าใหญ่เลยนะ อยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ มาพร้อมกับความละเอียด Full เอช ดี Plus นั่นเองนะครับ ความหนาแน่นของพิกเซลจอเนี่ยถือว่าได้มาดีเลยนะ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบหก พี พี ไอ ครับ อัตราส่วนของหน้าจอต่อเครื่องเนี่ยถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ เก้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนค่าความสว่างของหน้าจอรุ่นนี้นะครับ พีคสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ นิตนะครับ ใช้งานภายในบ้านภายในอาคารอะไรแบบนี้ใช้งานได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมเองนะครับก็ได้มีโอกาสไป test การใช้งานด้านนอกนะครับ ช่วงประมาณ สี่โมงเย็นถึง ห้าโมงเย็นประมาณนี้เนาะก็ต้องบอกว่าเมนูต่างๆ ไอคอนต่างๆ มองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะ เรามาดูกันที่ refresh rate ของหน้าจอกันบ้างนะครับ มีมาให้เราเลือกเนี่ยสามแบบนะครับ แบบแรกก็คือ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ และสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ และยังมีฟังก์ชันการสลับอัตโนมัติมาให้ใช้งานด้วยนะ ซึ่งผมขอเลือกมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ เรามาดูกันหน่อยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ย เวลาไถ Facebook มันจะได้ประมาณไหนครับ ก็ดูไหลลื่นดีนะ มาดูกันหน่อยครับ ใช้งานสองหน้าจอได้ไหม ก็ใช้งานได้นะครับ แบ่งเป็นสองส่วน ด้านบน Facebook ด้านล่างเป็น YouTube แบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับ หรือจะทำเป็นพวกหน้าต่างลอยก็ได้นะทุกคน ทำ Facebook เป็นกรอบเล็กๆแบบนี้นะครับ ส่วนพื้นหลังเนี่ยเราก็เลือก YouTube เหมือนเดิมก็ได้ แบบนี้ไงครับ แต่นอกจากนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะ ก็คือเขามี Live Wallpaper มาให้ใช้งานด้วยนะครับ ก็เป็นภาพพักหน้าจอแบบเคลื่อนไหวได้ เป็นของเกม Free Fire นะครับ มีทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันทุกคน ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยก็ต้องบอกว่าเท่มากๆ เห็นไหม นี่นะครับ ผมขอเลือกเป็นตัวสีแดงแล้วกันนะฮะ ตั้งเป็นรูปภาพพื้นหลังนะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้ว นี่ไงทุกคนจะขยับดุกดิกดุกดิกแบบนี้ได้นะ ดูเท่มาก แล้วก็มี wallpaper ภาพนิ่งนะครับ เป็นของเกม Free Fire มาให้เลือกด้วยนะ ผมว่าสาวกเกม Free Fire เนี่ยน่าจะต้องชอบอย่างแน่นอน มาดูกันที่เมนูการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอกันหน่อยนะครับ ทุกคนมีฟังก์ชันอะไรมาให้เราใช้งานกันบ้างนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยก็จะเป็นโหมดภาพยนตร์นะครับ ต่อมาเป็นโหมดวิดีโอนะ วิดีโอเนี่ยอาจได้สูงสุดเท่าไหร่มาดูกัน สอง เค สามสิบ frame rate นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate และ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate ครับ ส่วนถ้าใครต้องการวิดีโอนิ่งๆนะครับ รุ่นนี้สามารถเปิดกันสั่นได้ด้วยนะ ซึ่งกันสั่นของเขาจะเป็นกันสั่นแบบ อี ไอ เอส นะครับ กันสั่นเนี่ยสามารถเลือกความละเอียดได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ โหมดต่อมาจะเป็นโหมดรูปภาพนะครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้งระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ และ สอง เอ็กซ์ นะครับ มีฟิลเตอร์ต่างๆ มาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ แล้วในส่วนของ เอช ดี อาร์ เนี่ยเป็นแบบการเปิดอัตโนมัติและเป็นการปิดครับ ส่วนโหมด Beauty นะครับ มีทั้งหมด สอง ระยะนะครับ ก็คือ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ นะครับ และยังสามารถปรับความเรียบเนียนของผิวได้ ปรับความเรียวของใบหน้า ปรับดวงตา ปรับพวกทรวดทรงองค์เอวอะไรแบบนี้สามารถปรับได้หมดเลยนะครับ ในส่วนของ เอช ดี อาร์ ก็มีมาให้ใช้งานด้วยนะครับ เป็นแบบเปิด auto นะ ส่วนโหมดรูปบุคคลนะครับ รุ่นนี้ไม่สามารถปรับอะไรได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นโหมดประสิทธิภาพในที่มืดนะครับ หรือว่าโหมดกลางคืนนั่นเอง สามารถถ่ายได้ที่ระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ และ สอง เอ็กซ์ ครับ มาดูกันที่วิดีโอกล้องหน้ากันบ้างนะครับทุกคน อัดได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น สอง เค สามสิบ frame rate หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate และ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ วิดีโอกล้องหน้าเนี่ยสามารถเปิดกันสั่นได้ด้วยนะ แต่ว่าจะ fix เอาไว้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ครับ และยังสามารถถ่ายวิดีโอแบบ bokeh ได้นะครับ แต่ว่าความละเอียดจะลดลงเหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ส่วนวิดีโอ beauty ก็สามารถถ่ายได้นะ ความละเอียดจะ fix เอาไว้ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate ครับ สลับมาที่กล้องหน้าโหมด Beauty กันบ้างนะครับ โหมด Beauty เนี่ยมี makeup มาให้เราใช้งานด้วยนะ ก็มีทั้งของผู้ชายและของผู้หญิงเลยครับ ไปลองเลือกใช้กันดูได้นะ แล้วก็สามารถที่จะปรับพวกค่าความเนียนของผิวและรูปแบบของใบหน้าได้หลายแบบมากๆเลยครับ ส่วนโหมดเพิ่มเติมอื่นๆนะครับ ก็จะมีโหมด Sky Shot มืออาชีพ พาโนรามา macro ขั้นสูงนะครับ โหมดเอกสารเคลื่อนไหวช้า เวลาที่ใช้ไปและวิดีโอมุมมองคู่ได้ด้วยนะ และมีวิดีโอสั้นนะครับ และตัว เอ อาร์ Space นั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของงานวิดีโอนะครับ วิดีโอกล้องหลังเนี่ยผม test มาให้ดูจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ เปิดกันสั่นด้วยนะ ข้อดีคือวิดีโอที่ได้เนี่ยค่อนข้างนิ่งนะครับ วิดีโอของเขาเนี่ยมีกันสั่น อี ไอ เอส ให้ใช้งานด้วยนะ มาชมคลิปกันครับ ในส่วนของวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยผม test มาให้ดูจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ เปิดกันสั่นเหมือนเดิมนะครับ วิดีโอเนี่ยสีสันสว่างสดใสดีมาก มาชมคลิปกันครับ เรามาดูกันที่เรื่องของ ซี พี ยู กันบ้างทุกคนรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับ MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า Ultra นั่นเองนะครับ ชิปเซ็ตเนี่ยขนาดอยู่ที่ หก นาโนเมตรนะ และในส่วนของการ์ดจอนะครับ มาพร้อมกับ Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง ครับ และนอกจากนี้นะครับ รุ่นนี้ยังมี X-Boost นะครับ ที่จะเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และความเสถียรในระหว่างการเล่นเกมอีกด้วยนะ ซึ่งในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่ามันเล่นได้ดีมาก เล่นได้ลื่นมาก โดยเฉพาะในส่วนของเกม พับ จี นะครับ ไจโรสโคปเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ผมประทับใจมากๆนะครับ เล็งเป้าเนี่ยต้องบอกว่าเล็งได้ลื่นมากเลยนะ ไม่มีอาการหน่วงในเรื่องของไจโรสโคปแม้แต่นิดเดียวเลยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลองชมตัวอย่างการเล่นเกมกันครับ ส่วนในเรื่องของ แรมกับ รอม นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ แรม แปด กิกนะครับ ขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก แปด กิกนะ ก็คือฟังก์ชัน Extended RAM นั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถใช้งานในส่วนของ แรม เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ สิบหก กิกเลยครับ ในส่วนของ รอม เนี่ยให้มาใช้งาน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ และอีกหนึ่งความจุเนี่ยจะเป็น รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะ รองรับ Micro เอส ดี Card ได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์เลยครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้ได้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ครับ ส่วนในเรื่องของงานลำโพงนะครับ ทุกคนรุ่นนี้ได้ลำโพงมาใช้งาน สอง ตัวนะครับ เป็นลำโพงคู่ ระบบเสียงสเตอริโอบวกกับระบบเสียงของ ดี ที เอส ด้วยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลองฟังเสียงลำโพงกันครับ
ร่างทู ยิ่งทำให้น้องคิดฮอดอ้ายเลยมานั่งดู กินข้าวไปน้อได้ยังกินน้อยสายยังคิดฮอดยังฮักอ้ายบ่จาง แล้วคืนเดือนบุญ
มาดูกันที่เวอร์ชัน Android กันบ้างนะครับทุกคนรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android สิบสาม นะครับ แล้วก็มีการครอบทับด้วย เอ็ก โอ เอส เวอร์ชัน สิบสามจุดห้า ครับ โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือพรีวิวแกะกล่องเครื่องขายจริงนะครับ Infinix Hot สี่สิบ Pro นะครับ เป็นมือถือที่เน้นมาในเรื่องของการเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะ รุ่นนี้มี Hard Gyroscope มาให้ใช้งานด้วยนะครับทำให้เวลาที่เราเล็งเป้าล็อกเป้าผ่านตัว gyroscope เนี่ยมันทำได้อย่างลื่นไหลเลย ตัว gyro เนี่ยไม่หน่วงเลยนะ ตอบโจทย์ในเรื่องของการเล่นเกม พับ จี เนี่ยได้สบายๆเลยครับ ส่วนในเรื่องของกล้องถ่ายรูปเขาก็ให้มาดีนะ กล้องหน้าความละเอียดสูงสุดถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหลังนะครับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเลยครับซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจสินค้าทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้นะครับ รับรองได้เลยว่าลิงก์ที่คุณสั่งซื้อจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนสำหรับวันนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ